Ain't gonna be shy about it. Ain't telling no lie, girl, I'm a animal, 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 animal. I'm breaking it down for the night and I want you to come for the ride, let's get it.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โตและครอบครัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โตค่ะ ซื้อรถกับพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับพี่บุ๋มก็บริการดีครับผม แล้วก็ประทับใจในเรื่องของการติดตาม ติดตามสอบถาม แล้วก็จนได้ตกลงซื้อรถร่วมกันนะครับ
เจอกันยังไงคะพี่
อ๋อพอดีมาธุระแถวนี้ครับผม แล้วก็ walk in เข้ามาเลยนะครับผมก็ อ่าผ่านมาตรงนี้พอดีครับ ก็เลย
อ่าไฟแนนซ์ผ่านก่อน เราค่อยทดลองขับนะคะ <laughs> แล้วตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับผมใช่ครับ ตัวรถวันนี้ก็ประทับใจครับ แต่งออกมาได้ดูหล่อแล้วก็ประทับใจดีครับผม
อ่าทำไมถึงเลือกใช้เป็น Ford แล้วก็เป็นเอเวอเรสต์ในครอบครัวคะพี่
อ่าครับผมโดยโดยปกติเราเราก็อยากใช้รถครอบครัวอยู่แล้วครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้ตัดสินใจเลือก Ford Everest เพราะว่าอ่าในเรื่องของอ่าเทคโนโลยีนะครับผมแล้วก็ระบบช่วงล่างต่างๆนะครับที่ค่อนข้างที่จะจะดีนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับผม
อ่า
แล้วก็ได้เคยทดลองขับกับรถของอ่าพี่ๆมาแล้วครับผมก็ประทับใจในส่วนของเทคโนโลยีครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
การบริการก็ที่สาขานะครับก็ประทับใจครับผมบริการดีนะครับผมครับสำหรับพี่ผมก็คอยติดตามแล้วก็คอยบริการอยู่เรื่อยๆครับผม
อ่าอยากให้ทางพี่โตค่ะ เป็นตัวแทนครอบครัว ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางพี่บุ๋มนิดนึงค่ะ
ครับผมก็สำหรับอ่าฝากถึงอ่าทุกท่านที่สนใจที่จะออก Ford Everest นะครับผมหรือ Ford ต่างๆนะครับผมก็เชิญได้ที่ Ford Rama ห้านะครับบริการประทับใจแล้วก็สามารถติดต่อทางพี่บุ๋มได้นะครับผม
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ
ครับ
ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่โต้งมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็ประทับใจมากๆครับที่ว่ามาให้ผมดูแลนะครับขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ด้วยนะครับฟอร์ดพระรามห้าคือครอบครัวนะครับยังไงไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับนัดหมายกันเข้ามาได้ตลอดเลยครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวแวะเวียนไปที่ร้านนะครับไปอุดหนุนแน่นอนครับยังไงขอบพระคุณมากๆนะคร
ได้ครับ ครับสวัสดีครัับ
บ
อ่าเดี๋ยวก่อนไปขอนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นร้านส้มตำมีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางการติดต่อไหมคะพี่
อ่ามีค่ะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะพี่
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
อ่าขออนุญาตนะคะขออีกที่หนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์ห้าสามห้าสองเก้าค่ะ
อ่าใครที่สนใจก็สามารถไปอุดหนุนพี่ๆเขาได้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้พี่
สุดยอดไปเลยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ